คดีนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ทั่วโลก ชายญี่ปุ่นกินคนในปารีสพาดหัวหนังสือพิมพ์แทบทุกฉบับ สังคมทั้งโลกสั่นสะเทือนด้วยคำถาม คนเช่นนี้คือปีศาจหรือคือผู้ป่วยทางจิต ศาลฝรั่งเศสพิจารณาคดีและตัดสินว่าเขาวิกลจริต จึงไม่สามารถรับโทษทางอาญาได้ ซากาวะถูกส่งตัวเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลจิตเวชก่อนจะถูกส่งกลับญี่ปุ่นภายหลัง แต่เพียงไม่กี่ปีต่อมา เขากลับได้รับอิสรภาพอย่างสมบูรณ์ เพราะกฎหมายญี่ปุ่นไม่สามารถดำเนินคดีในต่างประเทศซ้ำได้ ชายที่เคยฆ่าคนกลับออกมาใช้ชีวิตอย่างปกติ เขาให้สัมภาษณ์กับสื่อ เขียนหนังสือ ออกรายการโทรทัศน์ และบางครั้งยังพูดถึงคดีด้วย รอยยิ้ม ผมยังจำรสชาติของเธอได้เหมือนเมื่อวาน คำพูดนั้นทำให้ทั้งโลก โกรธและเศร้าในเวลาเดียวกัน ซากาวะใช้ชีวิตต่อไปจนสุขภาพทรุด ก่อนจะเสียชีวิตในปี 2022 ด้วยโรคปอดบวม ไม่มีพิธี ไม่มีผู้คน เพียงชายชราที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้โลกทั้งใบ ตั้งคำถามกับคำว่า มนุษยธรรม เรื่องราวของ Issei Sagawa ไม่ได้จบลงแค่คดีฆาตกรรม แต่มันกลายเป็นกระจกสะท้อนสังคมว่าความยุติธรรมควรเป็นอย่างไร และเราจะเข้าใจเงามืดในจิตใจมนุษย์ ได้หรือไม่ บางครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุด อาจไม่ใช่ปีศาจในเงามืด แต่อยู่ในร่างของคนธรรมดาที่ยิ้มอย่างสุภาพ และพูดกับโลกว่า ผมไม่ได้ฆ่า ผมแค่รักเธอมากเกินไปเท่านั้นเอง